เพื่อนๆคะอ้อยไม่หวานวันเวลานะคะ วันนี้มาฉีดวัคซีนนะคะโควิดนะคะ ซึ่งก็ได้คิว 493 นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรานั่งรอกันอยู่นะคะ ยังไงก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ถ้าใครนะคะที่แบบ ต้องการนะคะในการป้องกันหรือว่ารักษา คนรอบข้างของเราด้วยก็เชิญชวนทุกคนนะคะ มาฉีดวัคซีนกันค่ะ วันนี้เข็มแรกนะคะ จะเป็นยังไงไม่รู้แต่สู้ตายค่ะ
เหมือน
โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่าผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ จริงๆแล้วการฉีดวัคซีนนะคะ ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่เพื่อนๆคิดนะคะ อย่างที่ทุกคนเข้าใจ
ครับก่อนฉีดและหลังฉีดนี่รู้สึกความเสียวต่างกันไหมครับ
ก่อนฉีดก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ยอมรับว่าตื่นเต้นจริงๆ แล้วก็โหจิบน้ำตามที่หมอบอกนะคะจิบแบบ <laughs> เยอะมาก จิบหลายขวดมากๆเลยค่ะ แต่ว่า พอเราเข้าไปฉีดจริงๆ ไม่ได้เจ็บเลยนะคะ เข้าไปปุ๊บฉีดโหตอนแรก ตื่นเต้นกลัวว่าจะเจ็บ แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ